สวัสดีครับ FC ครับ มาเจอกันช่วงเช้าครับ ก็อยากจะแจ้งข่าวในจุดนี้ก็ต้องนานแล้วครับ เพราะว่ามันมีการขุดฝังท่อ ถนนมิตรภาพนะครับ2 จุด ทำให้รถติดมากเลยครับ บางทีติดถึงหนองบัวลายเลยพี่น้องเลยช่วงเนี้ย ตอนนี้ก็ประมาณ1 โมงเช้านะครับเนี่ยรถก็เริ่มติดแล้วครับ ใครที่มา บริเวณนี้ก็ต้องทำใจนะครับ หรือมีทางเลี่ยงก็ต้องทางเลี่ยงไปครับ เส้นตลาดแคบ้านวัดนะครับ ช่วงตลาดแคบ้านวัด ถนนมิตรภาพนะครับ ช่วงตลาดแคบ้านวัด ขาเข้านะครับ บริเวณปั๊มปตท.ครับ เขาขุดลอกถนนทำไมรถวิ่งได้เลนเดียวครับ ขุดฝังท่อ เพราะว่าน้ำมันท่วมบ่อยครับก็เลยฝังท่อข้ามถนนมา แล้วก็ทำให้รถวิ่งได้เลนเดียว นี่ครับ แจ้งข่าวนะครับ กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับ เพราะว่ามันติดกันหลายวันแล้วครับพี่น้อง แอดมินก็ จะแจ้งข่าวหลายวันแล้วก็ไม่ได้แจ้งครับเพราะไม่วาง วันนี้โอกาสดีก็มาแจ้งข่าวให้ FC ได้รับทราบกันครับ ขาเข้าโคราชนะครับ ช่วงตลาดแคบ้านวัด เนี่ยยาวเลยครับ มันมี2 จุดนะครับขุดอยู่2 จุด ทำมาจนเกือบเดือนแล้วครับ ยังไม่เสร็จสักทีเลย รู้สึกว่าวันนี้ วันที่12นะครับ เช้าวันที่12 1 โมงเช้ารถก็เริ่มติดเราวันนี้ท่าทางจะหนักครับ ใครที่จะผ่านมาเส้นทางนี้ก็ ต้องทำใจนะครับ หรือมีเส้นทางเลี่ยงก็เลี่ยงไปทางอื่นได้ครับ รถที่มาจากอำเภอโนนแดงนะครับสามารถเลาะเข้าไปในพิมายได้นะครับเลี่ยงไปเส้นพิมาย เข้าพิมายแล้วไปออกตลาดแคได้นะครับ ใครที่มาจากอำเภอโนนแดงนะครับทางฝั่งปะทาย เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งครับ มันเป็นสองจุดที่เขาขุดฝังท่อครับ เพิ่มขนาดท่อให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อจะระบายน้ำได้เร็ว นี่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเป็นสองจุดใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไรจะเสร็จเพราะว่ามันต้องอัดดินอย่างดีครับถ้าอัดดินไม่ดีก็น้ำจะเสาะ ทางทำให้ถนนพังคือเก่า ก็คงดูเราใช้เวลานานนะครับเนี่ย รถก็วิ่งได้แค่เลนเดียว มาสองเลนบีบเลยเหลือเลนเดียวครับพี่น้อง วันนี้รู้สึกว่าจะหนักนะครับ ติดแต่เช้าเลยวันเนี้ย ทุกวันจะประมาณ 4-5 โมงจะเริ่มติด แต่วันนี้ แต่เช้าครับเพราะมันเป็นวันจันทร์ ใครที่ผ่านไปผ่านมาในถนนเส้นนี้ก็ต้องทำใจนะครับ ถ้ามี ทางเลี่ยงก็เลี่ยงไปได้ครับ แต่คนที่ผ่านเส้นนี้บ่อยๆ เขาจะรู้ครับมันมีทางเลี่ยง มันมีเส้นทางเลี่ยงไปครับ ก็คือไปทางหนองมาครับ คือตัดผ่าหมู่บ้านไปมันจะมีทางเลี่ยงอยู่ แต่ถ้าใครไม่รู้เส้นทางก็ต้องทำใจแล้วครับ เพราะมันคงติดยาวแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกงานออกไปครับแจ้งข่าวสารให้พี่น้องได้รับทราบกันทุกคนครับใครผ่านไปผ่านมาในเส้นนี้ก็จะได้รู้ครับ ถ้ามีเส้นทางเลี่ยงก็เลี่ยงไปนะครับ ช่วงตลาดแคบ้านวัดนะครับมีงานขุด ฝังท่อ ถนนมิตรภาพครับ ขาเข้าโคราช ขาเข้าโคราชนะครับช่วงตลาดแคบ้านวัด ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปครับพี่น้อง ไอ้ คนที่ผ่านไปผ่านมาได้รับรู้ข่าวสารครับ ใครที่มีช่องทางเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปครับ รถจะได้ไม่ต้องมาติดมากครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไป ติดมาเกือบเดือนแล้วครับตรงเนี้ย ถ้าวันไหนฝนตกยิงตะคูณ2แล้วครับ ปกติติด20กิโลก็ติดเป็น30-40กิโลครับพี่น้อง เมื่อวานก่อนติดถึงหนองบัวลายครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่กดติดตามให้แอดมินจะแจ้งข่าวสารต่างๆให้รับทราบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่ใช่แค่2จุดนะครับ เป็น3จุดแล้วครับเนี่ย เมื่อวานนี่เขามาขุดเพิ่มอีกจุดหนึ่งครับเนี่ย3จุดเลย ช่วงนี้บอกเลยว่ายาวครับ แล้วก็งานด้านทางจะยาวด้วย3จุด3จุดยาวๆเลยพี่น้องเลย เขาขุดอยู่3จุด ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่กดติดตามให้